สวัสดีค่ะอ่าคลิปนี้นะคะ จุ๋มก็กะจะมาตัดผักสลัด อ่าให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าจุ๋มคิดว่าจะปลูกผักสลัดชนิดใหม่แล้วค่ะ อ่าชนิดนี้ก็โอเคแล้วค่ะ จุ๋มว่า นี่ค่ะ ที่เขาแห้งๆอย่างนี้นะคะ จุ๋มก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็ ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรค่ะ เพราะว่าจะตัดกินอยู่แล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวจุ๋มก็จะตัดให้หมดแปลงเลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มผักสลัดชนิดใหม่ค่ะ อาจจะเป็นชนิดที่แบบเป็นหยิกๆอะค่ะ อาจจะเป็นผักกาดหอมค่ะ เพราะว่าที่บ้านมีเมล็ดอยู่ค่ะ อ่า เดี๋ยวจุ๋มก็ใช้กรรไกรนี่ค่ะ เอามาแล้ว กรรไกรตัดนะคะ ใหญ่ใช้ได้อยู่นะคะ นี่ปลูกเองกับมือค่ะ ตั้งแต่เป็นเมล็ดเล็กๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า ใส่ถุงละ โอ้โห ถุงจุ่มเล็กไปเลยค่ะ ได้ไม่กี่ต้นแน่นอนเลยค่ะ อ่า ผมก็จะมา ตัดต้นนี้ต่อค่ะ ได้มาอีกแล้ว ใส่ถุง สองต้นเต็มถุงแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวมาต้นนี้อีกค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจุ๋มจะ ตัดให้หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ จุ๋มก็ตัดใส่ถุงไว้ได้สี่ถุงเลยค่ะ นี่เยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปอวดแม่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้แปลงผักหน้าร้านจุ๋มก็ เหลือแต่มะเขือค่ะ โอ้โห มะเขือจุ๋มใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เหลือมะเขือ เหลือพริกค่ะ นี่พริกเขาหลับแล้วค่ะ ตอนเช้าๆนี่เขาจะสดชื่นมากเลยนะคะ แต่พอตอนเย็นๆนี่จึงสังเกตว่าเขาจะใบแบบนี้ ก็เลย คิดว่าเขาหลับค่ะ <laughs> อ่า เขานอนหลับไปแล้ว ใบก็เลยเป็นแบบนี้แหละค่ะ เราก็มีกวางตุ้งอีกเล็กน้อยค่ะ นี่กวางตุ้งจุ๋มค่ะ อ่า ส่วนใหญ่ก็ เป็นมะเขือค่ะ ข้างในในนั้นก็เป็นมะเขือ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ อ่า กระเจี๊ยบจุ๋ม ใกล้จะได้เห็นดอกเขาแล้วค่ะ นี่ อีกไม่กี่วันเราก็จะเห็นแล้ว แต่ตอนนี้แบบยังเล็กมากอยู่ค่ะ ยังมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศนี้คือดอกก็ออกนะคะ แต่ว่าไม่ติดเลยค่ะ คิดว่าคงไม่น่าจะมีอนาคตค่ะ <laughs> มะเขือเทศจุ๋มเดี๋ยวก็ต้อง ลองฝึกปลูกกันต่อไปค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศ คิดว่าไม่สำเร็จมากกว่าค่ะ อ่า ส่วน อ่า ข้าวโพดจุ๋มนะคะ ข้าวโพดจุ๋มเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวจุ๋มจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ดอกข้าวโพด อ่านี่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  นี่ค่ะ โอ้ดีใจมากเลยจุ๋มเพิ่งเห็นเมื่อตอน วันนี้ออกมาดูเขาตอนเอ่อสายๆค่ะ โอ้ดีใจมากเลยนี่ครั้งแรกค่ะ ที่จุ๋มปลูกข้าวโพดค่ะ แล้วก็เห็นว่านี่ อันนี้จุ๋มก็คิดว่าน่าจะเป็นฝักเขานะคะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ค่ะ เนี่ยค่ะเขาออกมาสามอันค่ะ นี่ หนึ่งสอง อันนี้อันที่หนึ่งค่ะ อันนี้อันที่สอง แล้วก็นี่สาม จุ๋มคิดว่านะคะ อันนี้เดี๋ยวต่อไปก็คงจะเป็นฝักข้าวโพดแน่เลยค่ะ อ่า ก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ เพราะจุ๋มก็ไม่เคยเห็นนะคะ นี่ ดีใจ ก็ยังมีอยู่ ต้นเดียวนะคะ ที่ออกดอกค่ะ ต้นอื่นก็ ยังไม่มีค่ะ แล้วก็คือต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดค่ะ อ่า ส่วนฝั่งนี้คือจะเจริญเติบโตช้ากว่าค่ะ ไม่ทราบว่าจะได้กินหรือเปล่านะคะ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกัน ยังไม่ไม่มีวี่แววค่ะ อ่า นี่ค่ะ ต้นต้นตินอ่าต้นผักเป็ด อ่า ผักเป็ดจุ๋มก็สวยงามดีค่ะ ใบใหญ่ดีอยู่ค่ะ นี่ ตอนนี้ ที่หน้าร้านจุ๋มก็ เป็นประมาณนี้แล้วค่ะ อ่า นี่ค่ะ ก็ภูมิใจมากเลยนะคะ <laughs> ก็ลองติดตามกันดูนะคะ ว่าเดี๋ยวจุ๋มจะปลูกผัก อ่า คิดว่าเป็นผักกาดหอมค่ะ อ่า เดี๋ยวจุ๋มก็จะมาเพาะแล้วก็ อ่า เริ่มปลูกผักกาดหอมกัน น่าจะเป็นอาทิตย์นี้ค่ะ ที่จุ๋มจะเริ่มเพาะค่ะ นี่มีที่แล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ